มาทำไม นี่ ฮะ ลูกสาวไม่ยอมหนีหายไปไหนชอบอยู่ใกล้ๆสวัสดีครับมิตรรักนักสะสมผู้นิยมพระเครื่องของเก่าของหายากวันนี้ วันที่เท่าไหร่แล้ว <laughs> เมื่อวานไม่ได้มาเพราะเมื่อวานมัวแต่รื้อพระหาไม่เจอหาพระไม่เจอเนี่ย นี่เป็นพระชุดที่ผมสร้างเองที่วัดบวรนะครับแล้วทีนี้วันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงว่าการสร้างพระเอง <laughs> แล้ว จู่ๆมีคนมาบอกว่าเป็นพระเก๊ มันเป็นเรื่องที่น่าตลกไง ใช่ไหมเพราะว่าหนึ่ง ไอคนที่มาสวดว่าเก๊ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการสร้างพระเลย สองญาติโกโหติกาหรือ หน่วยงานองค์กรใดๆก็ไม่เคยมีส่วนเกี่ยว ในการสร้างพระนั้นเลยนะครับแล้ว คุณจะหามาตรฐานอย่างไงกับวงการที่มันเละตุ้มเป๊ะในปัจจุบันนี้นะครับอย่างผมเนี่ยผมเรียนตามตรงว่าผมเป็นนักสะสมผมสะสมเหรียญเนี่ย เหรียญอะไร จะให้ดู นี่คือเหรียญ1เซน เห็นนะ เหรียญ1เซนของสหรัฐอเมริกา เพื่อนดูว่าการสะสมเหรียญเนี่ยเขามีมาตรฐานเขาดูว่าอ๋อเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญผลิตปีอะไรนะแล้วก็มันมีความเป็นมาอย่างไรในแต่ละปีใช่ไหมครับแต่ละปีเนี่ยใช่ไหม อย่างเหรียญที่เป็นรวงข้าวเนี่ยซึ่ง ประเทศไทย เราได้นำตัวอย่างของรวงข้าวเนี่ยมาทำเป็นเหรียญ50สตางค์เหรียญ25สตางค์ในปี2520ใช่ไหมครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยผลิตตั้งแต่ปี 1909 จนถึงปี 1965 แล้วจึงมาเปลี่ยนเป็นเหรียญเรียกว่า ด้านหลังมาเปลี่ยนเป็นอนุสรณ์สถานลินคอล์นใช่ไหมครับเป็นคือเหรียญรุ่นลินคอล์นเนี่ยหน้าลินคอล์น1เซนเนี่ย เขาจะมีอยู่3เวอร์ชั่นจะมีความแตกต่างก็คือโลหะที่นำมาผลิตนะครับในปี 1942-43 เนี่ย เนื่องจากว่าเกิดภาวะขาดแคลนทองแดง จึงใช้เหล็กนะครับมาผลิตรูปร่างของเหรียญเหมือนเดิมแต่โลหะแตกต่างกัน แล้วมาเป็นปี 1965 นะถ้าจำไม่ผิด นะก็จะใช้เป็นทองแดง จวบจนกระทั่งมาปี 1982 1982 นี้จะมีหลากหลายวาไรตี้มากนะครับเนื่องจากว่าเป็นปีที่มีสงครามฟอล์กแลนด์ ขาดแคลนทองแดงอีกเช่นกันจึงนำสังกะสีมาใช้ในการผลิตเหรียญนะครับและนับตั้งแต่นั้นมา ก็มีการนำสังกะสีนะครับมาผสมในเหรียญทำการผลิตนะครับเห็นไหมเนี่ยลักษณะของเหรียญ อันนี้ปีอะไรเอ่ย 1978 เห็นไหม เหรียญเนี้ยยังเป็นโลหะเป็นทองแดง 90% เห็นไหม แต่พอเป็นปี 9 กว่า ลักษณะของเหรียญ นี่ปี 70 นี่ก็เป็นทองแดงแต่เห็นไหมว่าผิวกระไหลทองเขายังมีอยู่ ใช่ไหมครับนี่ก็เป็นลักษณะของเนื้อทองแดง แต่ เมื่อกี้เหรียญอะไรเอ่ย แล้วก็น้ำหนักของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 3.1 กรัมนะครับแต่พอมาเป็นเหรียญ หลังจากปี 1982 แล้ว นะครับนี่จะเป็นสังกะสีมาผสม เหรียญเนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ประมาณ 2.8 นะครับโดยประมาณก็คือไม่เกิน3ไม่ส่วนใหญ่จะเจอไม่เกิน 3.1 กรัมนะครับเห็นไหมครับว่า กระบวนการผลิตเหมือนกันแต่โลหะแตกต่างกัน ปี 2010 ก็จะผลิตเหรียญออกมาเปลี่ยนเป็นด้านหลังเนี่ยเป็นรูปโล่เป็นเชลอย่างเงี้ยวันเซนนะครับ แล้วมันก็จะมีแปลกอยู่ตรงที่ว่าปี 2018 เนี่ย นะครับนอกจากจะมี เดทนะครับคือปีผลิตแล้ว นี่ปี นี่14แต่ปี 18เนี่ย ไอตัวที่ไม่มี mint mark อย่างเงี้ยปกติแล้วจะเป็นของ นี่ปี 82 ปี 82 นี้ที่หายากก็จะเป็นเหรียญทองแดงนะครับแล้วก็ small date ไอตัวนี้เขาเรียกว่า large date นะครับเพราะว่าตัวหนังสือใหญ่ นะครับแล้วก็ น้ำหนักเบากว่าอันนี้คือสังกะสีนะครับ เดี๋ยวยังไงต่อ นี่ถ้าเป็นตัว D dog อย่างเงี้ยปี 1988 เนี่ยจะมีตัว D dog ตัว D dog คือ Denver ไอตัวที่ไม่มี mint mark เนี่ย เป็น อะไร P Philadelphia mint mark เนี่ย ตัว D dog เนี่ยนะจะเป็น Denver แต่ถ้าไม่มี mint mark ไม่มี mint mark ก็จะเป็น ฟิลาเดลเฟีย แต่จะมีเหรียญอีกแบบหนึ่งคือเหรียญขัดเงา นั่นจะเป็นตัว S ตัว S ก็คือซานฟรานซิสโก เห็นไหมครับว่าการเล่นเหรียญของอเมริกาเนี่ยการเล่นเหรียญเนี่ยมันเล่นง่ายมันมีมาตรฐานแต่ทีนี้ผมจะให้ดูว่า นี่ แท้ไหม ใช่ไหม คือผมเป็นนักสะสมเหรียญไงแต่เรื่องพระเครื่องนี้ผมมาเล่นเพราะว่าผมอึดอัด นะครับแล้วก็ผมไม่คิดว่า มันจะยากเกินกว่าความสามารถของเรา นี่คือพระที่ ตอนที่ผมเนี่ยไปเป็นคนประสานงานของโครงการศึกษาความเป็นไปได้ของกะนะครับเขาเรียกว่า full อะไรนะFull Facility จำชื่อไม่ได้ละผ่านมา 20 ปีอ่ะเพื่อนๆคิดดูว่าผมทำพระองค์เนี้ยในปี 2547 สร้างแค่1,000 องค์นะครับ นะเพื่อนๆดูว่าเห็นพระแบบนี้ และปี 47 เนี่ยเป็นช่วงจตุคามกำลังโด่งดังมากใช่ไหมเราก็เลยสร้างพระเป็นทรงกลมตลับมันหาง่ายใช่ไหมครับ และด้านหลังท่านดูดิเห็นไหมประทับตราวัด บวรนิเวศวิหารอย่างเนี้ย ใช่ไหม เพื่อนคิดว่า อย่างเนี้ย เก๋ หรือแท้ ใช่ไหม เนี่ยเก๊หรือแท้ใช่ไหม คือผมทำกับมือใช่ไหมแล้ววิธีการสร้างพระเนี่ยไม่ใช่ว่านึกอยากจะทำก็ทำนะครับเราก็ต้องติดต่อไปที่สำนักของพระสังฆราชนะครับติดต่อผ่านพระเลขานะแล้วก็นำพิมพ์นำแบบนะไปให้ท่านตรวจพิจารณานะครับเพราะว่า โครงการเนี่ย การสร้างเนี่ยมันสร้างเพื่ออะไรนะเป็นที่ระลึกในโครงการศึกษาความเป็นไปได้ full อะไรนะ full feasibility ค่ะกะคะแนว คะแนว นั่นแหละประมาณนั้นแหละ แล้ว มีว่านเกสร108กระเบื้องหลังคาโบสถ์แล้วผงตะไบ ของพระกริ่งปวเรศ2วัดบวรนิเวศวิหารนะครับและขอเมตตาจิตบารมีของสมเด็จพระสังฆราชนะท่านช่วยอธิษฐานจิตให้1 พรรษา แล้วเพื่อนๆคิดดูว่า พระอย่างนี้เนี่ย มันไม่มีอยู่ในสนามพระหรอก มันไม่มีอยู่ตามเซียนพระหรอก เพราะอะไรเพราะเป็นพระที่ผมสร้างไง ผมก็แจกจ่ายให้กับกลุ่มนายทหารใช่ไหมแล้วให้เขาไปแจกให้ครอบครัวแล้วคนที่เกี่ยวข้องกับโครงการคลองกระ แล้วเพื่อนคิดดูว่าพอเราได้แบบมานะได้แบบมาแล้วไปจ้างช่างเขาทำเนี่ย ค่าเปิดบล็อกแม่พิมพ์เท่าไหร่เห็นไหมช่างเขาต้องแกะบล็อกนะทำบล็อกแม่พิมพ์ใช่ไหม แล้วเนี่ยไอ้ตราอย่างเนี้ย จู่ๆนึกจะเอามาใส่ในพระเนี่ย มีความผิดนะครับ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆคิดดูว่าการที่ คนที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสร้างพระเลยแล้วจู่ๆเนี่ยมาเที่ยวตีว่าพระคนนู้นคนนี้เก๋ไอ้นิสัยอ่ะไอ้นิสัยแล้วก็ที่สำคัญคืออะไร ที่สำคัญก็คือว่ามารยาทของการ สวดพระเนี่ยนะซึ่งในอดีตมันไม่มีนะมันเพิ่งจะมามีในช่วง ไอ้ ไม่นานมานี้แหละเนาะดังนั้นน่ะเพื่อนคิดดูว่า นะ ทรงพระนี่ถ้าเราจะสร้างพระสักองค์ กระบวนการก่อนที่จะได้พระมาเนี่ย มันไม่ใช่ว่านึกอยากจะไปปั๊มก็ปั๊มออกมาเหมือนพระเก๋นะครับใช่ไหมครับ แล้ว เห็นไหมครับว่า เนี่ย พระผงที่สร้างเนี่ย อายุ20ปีละ เพราะฉะนั้นอายุ20ปีเนี่ยเพื่อนเอามาเทียบได้เลยว่าโอ้ เขามีความแห้งขนาดเนี้ยนะความแห้งแบบเนี้ย แล้วเพื่อนๆเจอพระเก่ากว่านี้เนี่ย เพื่อนๆจะพิจารณาได้ไหม แล้วสูตรเนื้อพระ เนี่ยสูตรเนื้อพระ เนี่ยเป็นสูตรที่ใช้สร้างพระของวัดบวร นะครับเนี่ย เพื่อนๆก็นึกดูว่า สูตรเนื้อพระวัดบวรกับวัดระฆังนี้เห็นไหม เห็นไหมว่า เนี่ยนี่เป็นตราของวัดบวรนะ ใช่ไหม ใช่ไหมครับ แล้วพอเรามาเจอ เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆแยกความเก่าได้ไหม เห็นแบบนี้เพื่อนๆแยกเก่าได้ไหม ใช่ไหม อย่างนี้ แค่ดูความเก่านะอย่างนี้เก่าหรืออย่างนี้เก่าใช่ไหมเราก็รู้ว่าอย่างนี้เก่าพอเรารู้อย่างนี้เก่าเพื่อนๆก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ละแยกได้แล้วว่าอ๋อ พระเก่าพระใหม่ กระบวนการผลิตพระใหม่เพื่อนๆดูสิว่าเห็นไหมว่ากระบวนการผลิตยุคใหม่เนี่ย พระเขาจะเรียบร้อยเพราะว่าเขามีบล็อกแม่พิมพ์เป็นตัวบังคับกดหน้าหลังเนี่ยประทับ เนี่ย เห็นไหมมันจะเรียบแน่นเลยครับเพราะว่ามันเป็นเครื่องกดอัดเข้าไป ใช่ไหม แล้ว แต่ถ้าเป็นพระรุ่นเก่าเนี่ยเห็นไหมว่า กระบวนการผลิตเนี่ย มันแตกต่างไง พอกระบวนการผลิตมันแตกต่างเนี่ยเครื่องไม้เครื่องมือมันก็จะแตกต่างกัน เห็นไหม เนื้อพระวัดไหนสูตรไหน ถ้าเพื่อนๆจำได้เพื่อนๆก็จะแยกได้อะใช่ไหม เห็นไหมว่ากระบวนการผลิตเห็นไหมเพื่อนๆดูว่าการตัดข้างเนี่ยมันคล้ายกับสมเด็จอินโดจีนนะ ตัดข้างนี้คล้ายกับสมเด็จอินโดจีนแต่เนื้อหาของเขาเนี่ยลึกกว่าอินโดจีน ใช่ไหมลึกกว่ายังไงเดี๋ยวเอาอินโดจีนเทียบให้ดู นะครับ เอาสมเด็จอินโดจีนมาเทียบให้ดูว่า เห็นไหม เนี่ยอินโดจีน เนี่ย เพื่อนๆดูอินโดจีนเนี่ยนะ เนื้อหาอินโดจีนเขาประมาณเนี่ย2485แล้วอีกองค์หนึ่งเนี่ย เห็นไหมว่า เนื้อเขา เนื้อหาเขาลึกกว่าไง พอเราดูเนื้อหามันลึกกว่าเนี่ยเพื่อนๆก็เข้าใจแล้วว่า มันแท้แน่ถ้ามันลึกกว่าแล้วเรามาดูกระบวนการผลิตใช่ไหมว่าอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่ากระบวนการผลิตเนี่ยมันจะเป็นตัวบ่งบอกที่ชัดเจนเลยว่าอ๋อ การตัดข้างเนี่ยมันเหมือนกับว่าใช้ของแข็งตัด มันจะมีเป็นร่อง ใช่ไหมครับเป็นร่องอย่างเนี้ย เพื่อนถ้าเพื่อนมี อินโดจีนนะเพื่อนๆก็จะมาดูก็จะเห็นว่าร่องรอยการตัดข้างนี้มันเหมือนกัน ใช่ไหมครับแล้วก็ความแห้งเก่าของเนื้อหาเนี่ย มันบ่งบอกถึง อายุเลยเพราะว่ากระบวนการผลิตเนี่ย ใช่ไหมกระบวนการผลิตเนี่ยมันเป็นยุคก่อน 2500 พอนั้นเสร็จเราก็มาดูเนื้อหาขององค์พระ พอดูเนื้อหาขององค์พระเนี่ยเอ้ยมันเก่าขนาดนี้อ่ะมันจะเก๊ได้ยังไงอ่ะแล้วที่เขาบอกว่าเก๊เก่าเก๊เก่าเนี่ย ก็อย่างที่เรียนให้ทราบไอ้คนบอกเนี่ยนะ คือใคร ใช่ไหมคนบอกคือใครมีความรู้มากน้อยแค่ไหนนะแล้วเขามีอะไรเทียบ ที่จะมาตีเก๊เขามีอะไรมาเทียบว่าของแท้เป็นยังไงของเก๊เป็นยังไงเพราะว่าถ้าจะเทียบ เราก็จะรู้แต่ถ้าไม่เทียบแล้วมาพูดลอยๆเนี่ยเราไม่มีทางรู้เลย เหมือนกับเซียนรองเท้าคอนเวิร์สน่ะ เขาจะรู้ว่าของไหนแท้ของไหนเก๊เนี่ยเขาก็ต้องเอาของแท้กับของเก๊มาวางเทียบให้เพื่อนๆดูใช่ไหม แล้วทีนี้พอเรามีสมเด็จแท้ๆเนี่ย แล้วเราดูไม่เป็น มันก็เป็นความผิดของเพื่อนเองใช่ไหมที่เพื่อนๆไม่ใฝ่รู้ไม่ใฝ่เรียนใช่ไหมครับเพื่อนๆมีพระองค์หนึ่งแล้วมาถามนี่แท้ไหมของที่ไหน บางครั้งเนี่ยด้านหลังเนี่ยเขาจะมีบ่งบอกเลยว่าของที่ไหนเนี่ย ใช่ไหม แล้วแต่มันไม่มีอ่ะค้นในทำเนียบไม่มีถ้าค้นในทำเนียบไม่มี ดูกระบวนการผลิต ดูสูตรการสร้างของเขาอ่ะ มันใช่สูตรของที่นั่นหรือเปล่าเนื้อหาของเขาเนี่ยมันได้หรือเปล่าก็เท่านั้นเองใช่ไหมครับ คือเพื่อนๆรู้ไหมว่า ทำไมพระเครื่องจึงไม่มีมาตรฐาน เพราะว่า10คนน่ะเซียน10คนดูพระไม่เหมือนกันพอดูพระไม่เหมือนกันแล้ว มันจะเกิดมาตรฐานได้ยังไงอย่างผมเอาเหรียญมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยใช่ไหมเหรียญพวกนี้เนี่ยนะ คนที่เป็นนักสะสมเหรียญหรือว่าคนทั่วไปเนี่ยได้เห็นเหรียญนี่ต่างรู้เลยว่า เนี่ยเป็นเหรียญ แท้ ใช่ไหม ดูตาเปล่าก็รู้ว่าแท้แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือเขาไม่รู้ว่า แต่ละ เวอร์ชั่นเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างไรและเหรียญที่มีราคาเนี่ยนะมันจะเป็นเหรียญประเภท error นะครับเหรียญตลกใช่ไหม ถ้าคุณไม่มีความรู้คุณไม่เสาะแสวงหาคุณก็จะไม่รู้ว่า เหรียญแบบไหนที่มันหายากและเหรียญแบบไหนที่มีราคาบางคนเนี่ยก็เหมือนกับวงการพระเนี่ยอยากจะขายหนึ่ง ไม่มีความรู้อะไรเลยแต่กูอยากขาย คือถ้าอยากจะขายไม่ต้องมาขออนุญาตผมหรอกครับอยากจะขายเนี่ยทุกวันนี้เนี่ยมันมี เพจ มีกลุ่ม มากมายนะครับใน Facebook ใช่ไหมครับที่เขาลงขายพระ ซื้อขายกันอย่างอิสระเลย ใช่ไหมค่าส่ง50 บาท คุณไปลงตรงนั้นเลยไปสมัครแล้วก็ไปทำตามระเบียบของเขาตามกฎของเขา แต่ถ้าคุณดูเป็นดูออกใช่ไหมคุณก็ ขายเองสินะทำเองขายเองได้เลยนะครับไม่ต้องขออนุญาตใครเพราะพระของคุณนี่ใช่ไหม ถ้ามันเป็นพระของคุณแล้วทำไมอ่ะ เว้นแต่คุณจะเป็นพวกมิจฉาชีพ คือวันนี้เนี่ยบอกตามตรงเลยว่ามิจฉาชีพเนี่ยชุมยิ่งกว่ายุงอีก นะครับ เพราะ ทุกเล่ห์เหลี่ยมนะครับ เขาจะใช้ ในการล่อลวงหลอกลวงคุณไม่ว่าจะเรื่องของการโอนเงินแล้วก็เนียนๆมาบอกว่าคุณเนี่ยนะประมูลพระได้แล้วต้องโอนมาบัญชีเขาทั้งที่ว่าคนที่เอาพระมาขายเนี่ยยังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหมครับ เห็นไหม คือพื้นฐานในการศึกษาพระเครื่องหรือเหรียญกษาปณ์พวกนี้มันมีความ ละม้ายคล้ายกันตรงที่ว่าเราต้องละเอียดแล้วก็มีข้อมูลเรียนรู้ดูว่า นี่นะการแกะแม่พิมพ์ของเขานี่กระบวนการผลิตเป็นอย่างไรตัวหนังสือพวกนี้นะตัวใหญ่ตัวเล็กราคาก็แตกต่างกัน เห็นไหมว่าเนี่ยนี่ก็เป็นเหรียญประหลาดอีกเหรียญหนึ่ง ประหลาดยังไงเพราะว่า1974เนี่ย S ตัวนี้เนี่ยปกติแล้วจะเป็นเหรียญที่ผลิต เพื่ออะไรเพื่อสะสม เป็นเหรียญที่ ขัดเงาซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับแต่เอ๊ะทำไมผมหยิบเหรียญนี้ขึ้นมามันเป็น S มันก็น่าสงสัยอยู่ใช่ไหมครับเพราะว่ามันไม่ใช่เหรียญขัดเงาแต่เป็นเหรียญหมุนเวียนทั่วไป ทีนี้ เราอยากรู้เราก็ต้องไปค้นหาดิว่าเอ๊ะ ในปี 1974 เนี่ย ทำไมมันมี โรงกษาปณ์ซานฟรานซิสโกผลิตเหรียญทองแดงหมุนเวียนออกมาด้วยหรือ ผลิตเท่าไหร่แล้วเหรียญหายากเป็นอย่างไรใช่ไหมครับ นี่แหละคือ ความอัศจรรย์แล้วก็ความสุขของนักสะสมใช่ไหมครับ เพื่อนๆครับ ถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักว่าการแยก ความเก่า นะของพระได้อย่างไรเนี่ย นะเพื่อนๆก็จะไม่สามารถที่จะก้าวข้ามการเรียนรู้ได้ เห็นไหมว่า เนี่ยพระ20 ปี นี่พระ80 ปี แล้วเนี่ย สมการ x ค่า x ตัวเนี้ยพระที่เราไม่รู้ที่พระที่เราไม่รู้ความเก่าเนี่ย เห็นไหมถ้าคุณไม่มีตัวเทียบคุณก็ไม่สามารถที่จะ เล่นพระได้ดูพระเป็นนะครับเพราะว่า คุณไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงไง แล้ววิธีการเริ่มต้นอย่างที่บอกวิธีการเริ่มต้นก็ต้องเริ่มต้นด้วยหลังตราแผ่นดิน2495หรือหลวงปู่นาคพอมีหลวงปู่นาคเราดูหลวงปู่นาคเป็นแล้วเรามี85อย่างเงี้ยมาพอเรามี85แบบนี้มาปุ๊บ เพื่อนก็จะไม่โดนเกละพอไม่โดนเกแล้วเพื่อนมาเจอเก่าแบบนี้เนี่ย มันจะยากตรงไหนอะเพื่อน ที่จะค้นหาความแท้ของพระเก่าใช่ไหมครับบางคนยังหลงเชื่ออยู่ว่าพระเก่านี้ทำเก๊มาตั้งแต่ปี 2490 นู่น ก็ และคำถามก็คือว่ามึงจะเก๊มาขายใคร สมัยนั้นน่ะ เขาไม่ได้แขวนกันนะ เราจะเห็นว่าพระที่เลี่ยมกรอบพลาสติกน่ะส่วนใหญ่เป็นพระหลังตราแผ่นดินใช่ไหมและการเลี่ยมกรอบพลาสติกเนี่ยเขาเริ่มมาเลี่ยมกันเมื่อไหร่ใช่ไหมครับถ้าเพื่อนๆเข้าใจตรงนี้แล้ว เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปฟังหรอกไอ อวตารที่มันมาสวดพระของพวกเพื่อนๆเนี่ยเสียเวลาครับ เวลาเรามีค่ามีราคามากกว่าเนี่ยอย่างวันทุกวันนี้เนี่ยผมเจอไอ้คอมเมนต์ประหลาดมาเนี่ยผมลบมันทิ้งออกไปเลยผมบล็อกมันเลยนะครับเพราะว่าอะไร มันไม่ได้มาชื่นชอบชื่นชมอยากจะเรียนรู้อยากจะดูพระเป็นแต่มันต้องการที่จะ ปลดปล่อยความต้องการของมันที่จะให้ร้ายคนอื่นนะฮะไอ้คนพวกนี้เนี่ย ชีวิตจริงของมันเนี่ยน่าสงสารครับไม่มีใครคบ นะ เห็นไหม ถ้าเราศึกษาพระเราอยากเรียนรู้เนี่ยเห็นไหมความเก่ามันบ่งบอกและเก่ายังไง นี่แหละคือปัญหาที่เราจะต้อง อะไร ต้องหาทาง แก้สมการตัวนี้ด้วยตัวเองใช่ไหมฮะว่าอ๋อถ้าแบบนี้เนี่ยถ้าเทียบกันกับ เนื้อหานี่แหละ เทียบเนื้อหานี่แหละเอ๊ะ อันนี้80 ปีเรารู้เลยนะว่า80 ปีเนื้อเข้าไปแบบนี้ แล้วนี่มัน มันมากกว่านะ อะใช่ไหม คือเนี่ย คือดูตาเปล่าเพื่อนก็เห็นแล้วใช่ไหมว่ามัน ความเก่าของมันแตกต่างกันใช่ไหม เอาแล้วว่าวันนี้จะให้ดูว่า พระที่ สร้างโดย คนที่ ไม่ได้เกี่ยวข้องกับวงการพระ นะครับมีเยอะ มีมากแล้วก็เป็นพระแท้ ส่วนจะนิยมไม่นิยมนั้นมันอีกเรื่องนึงมันเป็นเรื่องของคนขายพระ แต่จะบอกเพื่อนๆว่า ถ้าเขาเป็นของดีจริงนะ ก็ไม่ต้องไปสนใจใช่ไหมครับพระเนี่ยผมสร้างมาเพื่อผมแจก ผมไม่ได้เอามาขายใช่ไหมเพราะฉะนั้น เพื่อนคิดดูว่าถ้าค่าเปิดบล็อกแม่พิมพ์ทำเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ แล้วกว่าจะได้พระมาเนี่ยนะ ติดต่อ พระเลขาเข้าเฝ้าสมเด็จพระสังฆราช นำเสนอ พิมพ์ต้นแบบ แล้วนำไปจัดสร้างให้ช่างแกะแม่พิมพ์ออกมาใช่ไหม จัดสร้างเสร็จ นำไปให้ พระเลขามอบให้สมเด็จพระสังฆราชท่านอธิษฐานจิต1 พรรษา ได้พระออกมา แล้วยังไงแล้ว จู่ๆมีคนมาบอกว่าเก๊เก๊เก๊ คือ เห็นไหมว่ามันทำลายอะไรไปเยอะแยะมากเลย
กดไลค์ใช่กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ